สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสวนผักหน้าร้านของเรานะคะ ก็ตอนนี้เราก็ได้เริ่มโรยเมล็ดพันธุ์ผักใหม่นะคะเพื่อน ก็ตอนแรกในแปลงผักของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักในอ่างผสมปูนนะคะ ที่เราปลูกไว้ เราใช้งานได้นานมากเลยนะคะ เพื่อนเราใช้ไปเรื่อยๆ พอหมดผักนู้นแล้วก็มาต่อผักนี้นะคะ แล้วก็ปลูกของเราไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้หยุดเลยนะคะ แปลงนี้คือเราใช้คุ้มมากเลยนะคะเพื่อน รอบนี้เราก็ได้รื้อผักคะน้าออกนะคะ ที่เคยลงคลิปให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็มาลงมะเขือมันยาวของพี่ต้อมนะคะนี่ แล้วเราก็โรยด้วยผักกวางตุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายนะคะ เพื่อนที่เราได้ปลูกแล้วลงคลิปให้เพื่อนๆดูคราวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นโคลาบินะคะ ที่เราปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มมีปมขึ้นมานะคะ เพื่อนเคยปลูกในกระถางใหญ่นะคะ เขาก็จะใบใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราโรยผักคะน้าไว้นะคะเพื่อน นี่เราก็เลยโรยไว้ แล้วก็เผื่อว่าเราจะได้ไว้กินเล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ แล้วก็โรยวิธีนี้เลยนะคะเพื่อน ก็เริ่มงอกขึ้นมานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็มีบางกระถางที่เขายังไม่ขึ้นก็มีนะคะ ยังไม่งอก อันนี้ก็อยู่ในกระถางมะเขือมันยาวของพี่ต้อมนะคะ นี่เราก็ได้อาศัยร่มเงานะคะ เพื่อนข้างล่างด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ได้โรยผักหลายชนิดเลยนะคะ เพื่อนนี่ด้านล่างนี้นะคะ เป็นผักคะน้า ผักกาดขาว แล้วก็มีผักสลัดนะคะ เพื่อนตอนนี้ก็เริ่มงอกขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนนี่หลายชนิดเลยนะคะเพื่อนเราใช้พื้นที่ได้คุ้มมากเลยนะคะ อันนี้ในกระถางยาวนี้ที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายที่เราได้โรยไว้ ตอนนี้ก็เริ่มงอกขึ้นมานะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ จะมีจุดเขียวๆเล็กๆเห็นไหมคะเพื่อน นี่เดี๋ยวเราก็จะมีขึ้นช่ายไว้กินอีกนะคะ ในกระถางนี้ก็เป็นกระถางอาบน้ำเด็กนะคะ ที่เราได้รื้อผักคะน้าออกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้โรยผักสลัดนะคะ ตอนนี้ตรงนี้ตรง ที่เราโรยไว้เป็นผักสลัดเลดคอสนะคะ นี่ตอนนี้ก็ เริ่มงอกมานิดหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น สวนผักที่หน้าร้านของเรานะคะเพื่อน